สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราพาไปกินกุ้งที่อยุธยานะคะ กุ้งแม่น้ำที่ร้านบ้านไม้ริมน้ำนะคะ ตั้งอยู่ในตัวเมืองอยุธยา วันนี้เราสั่งเมนู กุ้งเผา แล้วก็เอากุ้งเผาเอาแบบสี่ตัวโล แล้วก็สั่งปลากระพงทอดน้ำปลา ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน แล้วก็มีน้ำพริก น้ำพริกปูหลนนะคะ เมนูที่แนะนำเลยค่ะ น้ำพริกปูหลนจะเสิร์ฟพร้อมกับผักสดนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือ กุ้งเผาค่ะ เป็นกุ้งแม่น้ำก็คือจะเนื้อแน่นมากๆ เราสั่งแบบสี่ตัวโลนะคะ นั่งกินไปกับ บรรยากาศของริมแม่น้ำเจ้าพระยา ชมวิถีชีวิตของคนพื้นถิ่นหรือคนที่มาอาศัยอยู่ในตัวอยุธยาว่า ที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ ก็มี ต้องนั่ง เราเราก็เพิ่งเห็นนะคะ คือต้องเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเรือข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ที่จะได้ เป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งที่จะได้ไม่ไปอ้อมไกลนะคะ นั่งกินสักพักฝนก็เริ่มมาแล้วค่ะ เมฆก่อตัวก้อนใหญ่เลยสักพักฝนตกก็คือลมเย็นอากาศเย็นสบายกับกินข้าวอร่อยมากๆเลยค่ะ
กินเลย
ปลากระพงทอดน้ำปลาก็อร่อยนะคะ ก็คือ เนื้อปลาจะนิ่ม จะนิ่มแล้วก็อร่อยอะค่ะ เข้ากันกับที่ทอดน้ำปลาค่ะ น้องนักรบ กับน้องคิตตี้ชอบมากๆในเมนูที่กุ้งเผา เมนูของทางร้านยังมีอีกเยอะเลยนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ confirm ค่ะ อร่อยชัวร์มาร้านนี้ไม่ผิดหวังจ้า